สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ Beyond the Blues วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่หลายคนรู้สึก แต่อาจจะไม่รู้ว่ามันมีชื่อเรียก นั่นก็คือ Sunday Scaries หรือความรู้สึกวิตกกังวลที่เกิดขึ้นทุกคืนวันอาทิตย์ก่อนเริ่มสัปดาห์ใหม่ เคยไหมครับที่วันอาทิตย์บ่ายๆ คุณกำลังผ่อนคลายอยู่ดีๆ แต่ทันใดนั้นก็เริ่มรู้สึกหนักอกขึ้นมา เริ่มคิดถึงงานที่ต้องทำในวันจันทร์ คิดถึงประชุมที่ต้องเข้า คิดถึงอีเมลที่ยังไม่ได้ตอบ แล้วความวิตกกังวลก็เริ่มคืบคลานเข้ามา จนพอถึงเวลากลางคืน คุณนอนไม่หลับ เพราะคิดถึงแต่งานที่รออยู่ตั้งแต่วันจันทร์เช้า ผมขอเล่าเรื่องจริงให้ฟังนะครับ มีผู้หญิงคนหนึ่งเธอทำงานในบริษัทใหญ่ตำแหน่งหนึ่ง งานของเธอก็ไม่ได้หนักมากเกินไป ไม่ได้มีปัญหาอะไรร้ายแรง แต่ทุกๆวันอาทิตย์ ตั้งแต่บ่าย2โมงเป็นต้นไป เธอจะเริ่มรู้สึกวิตกกังวล ท้องเสีย หัวใจเต้นเร็ว และไม่สามารถสนุกกับสิ่งที่เธอกำลังทำอยู่ได้ แม้เธอจะพยายามดูหนัง อ่านหนังสือ หรือทำอะไรก็ตามเพื่อให้ตัวเองไม่คิดถึงงาน แต่ความกังวลก็ยังคงมีอยู่ มันเหมือนกับมีเมฆดำลอยอยู่เหนือหัวของเธอตลอดเวลา พอถึงคืนวันอาทิตย์ เธอจะเริ่มเช็คอีเมลงาน เริ่มเตรียมตัวสำหรับวันจันทร์ แล้วก็วิตกกังวลมากขึ้นเรื่อยๆ จนนอนไม่หลับ วันจันทร์เช้าเธอตื่นขึ้นมาเหนื่อยล้า เพราะไม่ได้นอนดี แล้วก็ต้องเผชิญกับสัปดาห์ใหม่ด้วยพลังงานที่ไม่เต็มร้อย เธอทำงานไปเหนื่อยๆ จนถึงวันศุกร์ และก็ได้พักในวันเสาร์ วันเสาร์เธอจะรู้สึกดี มีความสุข ผ่อนคลาย แต่พอถึงวันอาทิตย์บ่าย วงจรก็เริ่มซ้ำอีกครั้ง เธอทนอยู่แบบนี้มาหลายปี จนวันหนึ่งเธอไม่ไหวจริง ๆ เธอไปปรึกษานักจิตวิทยา นักจิตวิทยาบอกเธอว่า สิ่งที่เธอประสบอยู่มันมีชื่อเรียก มันเรียกว่า Sunday Scaries หรือ Sunday Light Blues และมันเป็นเรื่องที่พบได้บ่อยมากในคนทำงาน นักจิตวิทยาอธิบายว่า Sunday Scaries เกิดจากหลายสาเหตุ สาเหตุแรกคือการเปลี่ยนโหมดอย่างกระทันหัน ในวันเสาร์อาทิตย์ เราอยู่ในโหมดพักผ่อน ทำในสิ่งที่เราชอบ ไม่มีความกดดัน แต่พอถึงวันจันทร์ เราต้องกระโดดเข้าสู่โหมดทำงานทันที การเปลี่ยนอย่างกระทันหันนี้ทำให้สมองตกใจ และเริ่มวิตกกังวลล่วงหน้า สาเหตุที่ 2 คือความไม่แน่นอน เรากลัวสิ่งที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้า เรากลัวว่าจะมีงานยากเข้ามา จะมีปัญหาเกิดขึ้น จะมีคนโกรธเรา หรือจะทำอะไรผิดพลาด สมองของเราชอบความแน่นอน และเมื่อมันไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น มันก็เริ่มกังวล สาเหตุที่ 3 คือ การที่เรามองว่าวันจันทร์คือการสิ้นสุดของอิสรภาพ ในช่วงสุดสัปดาห์ เรารู้สึกเป็นอิสระทำในสิ่งที่เราอยากทำ แต่พอถึงวันจันทร์ เรากลับไปอยู่ใต้กฎเกณฑ์ ภายใต้ระบบ ภายใต้การควบคุมของคนอื่น ความรู้สึกนี้ทำให้เรารู้สึกหนักใจ สาเหตุที่ 4 และสำคัญที่สุดคือ เราไม่ได้พักผ่อนจริง ๆ ในวันหยุด ถ้าเราใช้เวลาวันอาทิตย์วิตกกังวลเกี่ยวกับวันจันทร์ เช็คอีเมลงาน หรือคิดถึงแต่งาน เราก็ไม่ได้พักจริง ๆ สมองไม่ได้รีเซ็ต ดังนั้นพอถึงวันจันทร์ เรายังเหนื่อยอยู่ แล้วก็ยิ่งทำให้สัปดาห์หน้าหนักขึ้น Sunday Scaries ไม่ใช่แค่ความรู้สึกที่ไม่สบายใจชั่วคราว มันส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของเราจริง ๆ มันทำให้เราไม่สามารถเพลิดเพลินกับวันหยุดได้เต็มที่ ทำให้เรานอนไม่หลับ ทำให้เราเริ่มต้นสัปดาห์ด้วยพลังงานที่ไม่เต็มร้อย และถ้าเกิดขึ้นทุกสัปดาห์ มันก็จะสะสมเป็นความเครียดระยะยาวได้ แล้วเราจะแก้ปัญหานี้อย่างไรครับ วันนี้ผมมี 4 วิธีมาแนะนำที่จะช่วยให้เราเอาชนะ Sunday Scaries และทำให้เราสามารถเพลิดเพลินกับวันอาทิตย์ได้อย่างเต็มที่ วิธีแรกคือ การสร้าง Sunday Reset Ritual หรือพิธีกรรมรีเซ็ตตัวเองในวันอาทิตย์ แทนที่จะปล่อยให้วันอาทิตย์เป็นวันที่เราวิตกกังวล เราจะเปลี่ยนมันให้เป็นวันที่เราเตรียมตัวอย่างสร้างสรรค์สำหรับสัปดาห์ใหม่ พิธีกรรมนี้ควรทำในช่วงบ่ายหรือเย็นวันอาทิตย์ เริ่มจากการนั่งสงบสงบสัก 15 นาที คิดทบทวนสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง อะไรดี อะไรไม่ดี เราเรียนรู้อะไรบ้าง แล้วก็ปล่อยวาง ไม่ต้องนำมันไปสู่สัปดาห์หน้า จากนั้นให้เราวางแผนสัปดาห์หน้าอย่างคร่าวๆ ไม่ต้องละเอียดมาก แค่เขียนลงกระดาษหรือในโทรศัพท์ว่า สัปดาห์หน้ามีงานอะไรสำคัญบ้าง มีนัดอะไรบ้าง มีอะไรที่ต้องเตรียมบ้าง การเขียนออกมาทำให้สมองไม่ต้องจำไว้ในหัว ไม่ต้องกลัวว่าจะลืม และมันทำให้เรารู้สึกว่าเราควบคุมสถานการณ์ได้ จากนั้นให้เราเลือก 3 สิ่งที่เราอยากทำให้สำเร็จในสัปดาห์หน้า ไม่ต้องเยอะ แค่ 3 สิ่ง ถ้าทำ3สิ่งนี้สำเร็จ ก็ถือว่าสัปดาห์นี้ประสบความสำเร็จแล้ว การมีเป้าหมายที่ชัดเจนทำให้เรารู้สึกมีทิศทาง ไม่รู้สึกว่าจะไปทำอะไรก็ไม่รู้ ส่วนท้ายของพิธีกรรมคือการเตรียมสิ่งที่จะทำให้วันจันทร์เช้าง่ายขึ้น เตรียมเสื้อผ้าที่จะใส่ เตรียมกระเป๋า เตรียมอาหารเช้า เช็คเส้นทางการเดินทาง ยิ่งเราเตรียมเท่าไหร่ วันจันทร์เช้าก็จะยิ่งราบรื่นเท่านั้น และเราก็จะยิ่งวิตกกังวลน้อยลง สิ่งสำคัญคือ พิธีกรรมนี้ควรจบด้วยกิจกรรมที่ทำให้เราผ่อนคลาย อาจจะเป็นการอาบน้ำอุ่นๆ การดื่มชาร้อนๆ การอ่านหนังสือที่ชอบ หรือการนั่งสมาธิ เพื่อส่งสัญญาณให้สมองรู้ว่า ตอนนี้เราเสร็จแล้ว เราเตรียมตัวเรียบร้อยแล้ว และตอนนี้เราจะพักผ่อน วิธีที่ 2 คือการแยกเวลาทำงานและเวลาพักอย่างชัดเจน หนึ่งในสาเหตุของ Sunday Scaries คือ เราไม่มีขอบเขตระหว่างเวลาทำงานและเวลาพัก เราเช็คอีเมลงานในวันหยุด เราคิดถึงงานตลอดเวลา จนสมองไม่รู้ว่าเมื่อไหร่คือเวลาทำงาน และเมื่อไหร่คือเวลาพัก วิธีแก้คือ ตั้งกฎกับตัวเองว่า ในวันหยุดเราจะไม่เช็คอีเมลงาน ไม่ตอบข้อความงาน ไม่คิดถึงงาน ถ้าจำเป็นต้องเช็ค ก็ตั้งเวลาไว้เฉพาะช่วงหนึ่ง เช่น เช้าวันเสาร์ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น แล้วเสร็จแล้ว ปิดเลย อย่าเปิดอีกจนถึงวันจันทร์ การทำแบบนี้ในช่วงแรกอาจจะยาก เราอาจจะรู้สึกกังวลว่าจะพลาดอะไรไป แต่ความจริงคือ ส่วนใหญ่ไม่มีอะไรด่วนจริง ๆ ที่จะต้องจัดการในวันหยุด และถ้ามีคนก็จะโทรหาเรา ไม่ใช่ส่งอีเมล ดังนั้นเราสามารถปล่อยใจได้ การมีขอบเขตชัดเจนทำให้สมองรู้ว่าเมื่อไหร่ต้องทำงานและเมื่อไหร่ได้พัก เมื่อสมองรู้ว่าตอนนี้เป็นเวลาพัก มันก็จะสามารถพักได้จริง ๆ ไม่ต้องตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา และเมื่อเราพักได้จริง วันอาทิตย์ก็ไม่น่ากลัวอีกต่อไป วิธีที่ 3 คือการสร้างสิ่งที่น่าตื่นเต้นในวันจันทร์ หนึ่งในเหตุผลที่เราไม่อยากให้ถึงวันจันทร์ก็เพราะว่า เรามองว่าวันจันทร์ไม่มีอะไรดี มันเต็มไปด้วยงาน ความกดดัน และความเครียด แต่ถ้าเราสร้างสิ่งที่ดี สิ่งที่น่าตื่นเต้นในวันจันทร์ เราก็จะไม่กลัวมันอีกต่อไป สิ่งนี้ไม่ต้องใหญ่โตหรือแพงๆ อาจจะเป็นแค่การซื้อกาแฟที่ชอบมาดื่มในวันจันทร์เช้า การนัดกินข้าวเที่ยงกับเพื่อนที่ชอบ การเลือกใส่เสื้อผ้าที่เราชอบที่สุด หรือการตั้งเป้าว่าจะทำงานโปรดสักหนึ่งที่เราชอบทำ สิ่งสำคัญคือ เราต้องมีอะไรสักอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่า วันจันทร์ไม่ได้แย่ทั้งหมด มันมีจุดเด่นบางอย่าง มีสิ่งที่เราตั้งตารอ และเมื่อเรามีสิ่งนั้น เราก็จะไม่รู้สึกว่าวันจันทร์เป็นศัตรูอีกต่อไป อีกวิธีหนึ่งคือการเปลี่ยนมุมมองต่อวันจันทร์ แทนที่จะมองว่าวันจันทร์คือวันที่เราต้องกลับไปทำงานที่น่าเบื่อ ลองมองว่าวันจันทร์คือโอกาสใหม่ เป็นการเริ่มต้นใหม่ เป็นโอกาสที่จะทำสิ่งที่สำคัญ เป็นโอกาสที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ เป็นโอกาสที่จะสร้างสรรค์อะไรสักอย่าง การเปลี่ยนมุมมองนี้ฟังดูง่าย แต่มันทรงพลังมาก เพราะมันเปลี่ยนวันจันทร์จากสิ่งที่เราต้องทน กลายเป็นสิ่งที่เราเลือกทำ จากภาระกลายเป็นโอกาส และเมื่อเรามองแบบนั้น ความวิตกกังวลก็ลดลง วิธีที่ 5 และสำคัญที่สุดคือการดูแลตัวเองในวันอาทิตย์ หลายคนใช้เวลาวันอาทิตย์ทำงานบ้านทำธุระต่างๆ จนหมดเวลา และพอถึงเย็นก็เหนื่อยมาก แถมยังต้องเตรียมตัวสำหรับวันจันทร์อีก ไม่มีเวลาได้พักจริง ๆ เลย วิธีแก้คือ ให้เราสร้างเวลาพักจริง ๆ ในวันอาทิตย์ อย่างน้อย 2-3 ชั่วโมงที่เราทำในสิ่งที่เราชอบ ที่ทำให้เราผ่อนคลาย ที่เติมพลังให้กับเรา อาจจะเป็นการออกกำลังกาย การอ่านหนังสือ การดูหนัง การทำอาหาร หรืออะไรก็ตามที่ทำให้เรามีความสุข สิ่งสำคัญคือ เวลานี้ต้องเป็นเวลาที่เราทำเพื่อตัวเราเองจริง ๆ ไม่ใช่เวลาที่เราทำเพื่อคนอื่น ไม่ใช่เวลาที่เราทำงานบ้านหรือทำธุระ แต่เป็นเวลาที่เราเติมพลังให้กับตัวเราเอง เมื่อเราได้เติมพลัง เราก็จะมีพลังพอที่จะเผชิญกับสัปดาห์ใหม่ได้ นอกจากนี้การนอนให้เพียงพอในคืนวันอาทิตย์ก็สำคัญมาก หลายคนนอนดึกในคืนวันอาทิตย์เพราะวิตกกังวล แต่นั่นทำให้วันจันทร์ยิ่งหนักขึ้น ดังนั้นให้เราตั้งเวลานอนที่เหมาะสม ทำกิจกรรมที่ช่วยให้หลับก่อนนอน เช่น การอ่านหนังสือ ฟังเพลงเบาๆ หรือนั่งสมาธิ แล้วปิดไฟนอนให้ได้อย่างน้อย 7-8 ชั่วโมง เมื่อเราได้พักผ่อนเต็มที่ ทั้งกายและใจ เราก็จะสามารถเริ่มต้นวันจันทร์ด้วยพลังงานที่เต็มร้อย และวันจันทร์ก็จะไม่น่ากลัวอีกต่อไป มีอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับ นั่นคือถ้าเรารู้สึก Sunday Scaries อย่างรุนแรงทุกสัปดาห์ มันอาจจะเป็นสัญญาณว่ามีอะไรบางอย่างในงานหรือในชีวิตของเราที่ไม่ถูกต้อง อาจจะเป็นว่างานของเราไม่เหมาะกับเรา อาจจะเป็นว่าเรามีปัญหากับเจ้านายหรือเพื่อนร่วมงาน หรืออาจจะเป็นว่าเราทำงานหนักเกินไปจนหมดไฟ ถ้าเป็นแบบนั้น การแก้ปัญหา Sunday Scaries อาจจะไม่เพียงพอ เราอาจจะต้องมองหาสาเหตุที่ลึกกว่านั้น และอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิตของเรา อาจจะเป็นการคุยกับเจ้านาย การเปลี่ยนงาน การปรับสมดุลชีวิต หรือการไปพบมืออาชีพเพื่อรับคำปรึกษา ดังนั้นวันนี้ถ้าคุณกำลังประสบกับ Sunday Scaries ลองทำตาม 4 วิธีนี้ดูนะครับ ขั้นตอนแรก สร้าง Sunday Reset Ritual ทบทวนสัปดาห์ที่ผ่านมา วางแผนสัปดาห์หน้า เตรียมตัวให้พร้อม และจบด้วยกิจกรรมผ่อนคลาย ขั้นตอนที่ 2 แยกเวลาทำงานและเวลาพักอย่างชัดเจน ไม่เช็คอีเมลงานในวันหยุด ขั้นตอนที่ 3 สร้างสิ่งที่น่าตื่นเต้นในวันจันทร์ ให้มีอะไรสักอย่างที่เรารอคอย ขั้นตอนที่ 4 ดูแลตัวเองในวันอาทิตย์ ให้เวลากับตัวเอง ทำในสิ่งที่ชอบ และนอนให้เพียงพอ จำไว้นะครับ ว่าวันอาทิตย์ไม่ใช่วันที่น่ากลัว มันเป็นวันที่เราควรได้พักผ่อน และเตรียมพร้อมสำหรับสัปดาห์ใหม่อย่างสร้างสรรค์